สวัสดีค่ะ แคทนะคะ ชลากรเศรษฐบรรณทัศน์จะบอกว่าหนีพ่อมาขับรถบรรทุก แต่วันนี้คือพ่อไม่ได้ให้หนี พ่อสั่งมาเลยว่าแคทไปส่งรถสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่ที่ท่าเรือคลองเตยนะคะ ก็กรุงเทพมหานครของเรานั่นเองสำหรับวันนี้ก็คือ FZ หัวลาก สองร้อยแปดสิบ แรงม้าค่ะ ตัวพระเอกของเราเหมือนเดิม เพราะว่าแถบนี้คือถ้า ถ้าพูดถึงว่าแถบนี้ต้องใช้รถยังไง ก็คือส่วนมากก็เป็นคอนเทนเนอร์ ยังไงก็คงจะต้องไม่พ้น FZ หัวลากนั่นเองสำหรับท่าเรือคลองเตยที่กรุงเทพนี้นะคะ ก็มีลูกค้าของเราของ Kijsetthi เนี่ยอยู่ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกัน แล้วเราก็มาส่งอยู่บ่อยๆ เพราะฉะนั้นมาตรงนี้ก็ไม่ได้เป็นที่แปลกสำหรับเรา แต่ว่าเป็นที่แปลกตรงที่ว่าลูกค้ามีการตอบรับมากขึ้นในทุกๆวัน ก็สำหรับวันนี้นะคะ ลูกค้าเลือกที่จะซื้อกับ fuso Kijsetthi ที่สุพรรณบุรี แต่เอ๊ะทุกคนจะสงสัยว่าทำไมจะต้องซื้อกับ fuso Kijsetthi สุพรรณบุรี ซึ่งระยะทางที่เรามาส่งเนี่ยจะว่าไกลก็ไกลนะคะ แต่จะว่าใกล้มันก็ใกล้ แต่สำหรับเราเนี่ยไม่ว่าที่ไหนเหนือใต้ออกตกอีสานเราไปได้หมด และทุกที่ก็ถือว่าใกล้สำหรับเรา เพราะว่าลูกค้าเขาตั้งใจที่จะมาซื้อกับเรา เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะจัดทีมงานแล้วก็ดูแลลูกค้าอย่างดี ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนในประเทศไทย และสำหรับการบริการหลังการขายนะคะ ทุกคนอาจจะแบบว่ากลัวว่าเอ๊ะจะอยู่ไกลแล้วจะดูแลได้ไหมไม่ต้องห่วงอย่างที่เราบอกขนาดมาส่งรถเรายังมาส่งด้วยหัวใจ แล้วเราก็มากันเป็นทีมงาน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหลังการขายไม่ต้องห่วงเลยค่ะ เพราะว่าด้วยประสบการณ์ที่ยาวนานกว่า ยี่สิบ กว่าปีของที่ธุรกิจที่เราทำกันมานะคะ เราจะเน้นไปด้านหลังการขาย และเราก็มี mobile service วิ่งให้ลูกค้าทั่วทั้งประเทศไทยเลยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้ากังวลถึงเรื่องหลังการขายหรือว่าอะไรหรือการซ่อมต่างๆเนี่ยบอกได้เลยว่าซื้อกับ Kijsetthi นี่ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นเลยค่ะ ยังไงก็ฝาก fuso Kijsetthi สุพรรณบุรีไว้ในดวงใจด้วยนะคะ
fuso สวยน่าขับครับ
ซื้อรถ fuso
ซื้อรถ fuso
กับ Kijsetthi ดีที่สุด
กับ Kijsetthi ดีที่สุด เย้